ใบพัด กบยางใบพัดนะฮะ กระป๋องโคก เดี๋ยวนะ มาเป็นคลื่นเลย ใช้ดี
อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นตูดกระป๋องโค๊กนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นตูดกระป๋องโค๊กที่ผมตัดออกมาจากตัวกระป๋องโค๊กแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นคีมปากแหลมนะครับไว้ดัดลวดนะครับ ตัวนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นคีมตัดตัวนี้ก็จะตัดลวดได้นะครับผมตัวเล็ก แล้วก็เป็นกรรไกรนะครับ กรรไกรจากนั้นก็เป็นตัวนี้เอาไว้เจาะนะครับปลายแหลมนะครับผม แล้วก็เป็นเข็มกัดนะครับอุปกรณ์หลักของเรานะครับผม เข็มกัดแล้วก็อย่าลืม ปากแบนแล้วก็ คีมตอกด้วยนะครับ อุปกรณ์รองนะครับผม ขั้นแรกเราก็ทำการดัด เข็มกัดให้ตรงเป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับหลังจากดัดเสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะครับ ให้ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ จากนั้นเราก็ทำการบิดปลายลวดนะครับให้เป็นห่วง ลักษณะดังคลิปที่ผมกำลังทำให้นาๆเพื่อนๆได้รับชมกันตอนนี้นะฮะ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ตัดเก็บให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ หลังจากเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราก็ทำการตัดกระป๋องโค๊กนะครับก็จะใช้กรรไกรตัดปกตินะครับ กรรไกรตัวนี้เป็นกรรไกรตัดผ้านะครับ เราก็จะตัดออกมาเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแบ่งครึ่งนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดตูดออกนะครับ หลังจากตัดตูดออกเราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ตัดตรงช่วงนี้นะครับ นึกถึงลักษณะเหมือนใบโพคล้ายๆกับคลิปที่เราทำรอบที่แล้วนะครับผม คลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก็ตัดเก็บขอบเก็บเหลี่ยมต่างๆ ให้ออกมาเป็นลักษณะหน้าตาที่ผมทำให้เพื่อนๆนาๆได้รับชมกันนะครับ ทีนี้เราก็ตัดตกแต่งให้เป็นลักษณะเหมือนรูปหัวใจก็ได้นะครับนึกถึงรูปหัวใจนะครับหรือรูปใบโพธิ์นะครับผม เราตัดออกมาเราก็จะได้ ออกมาเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วตามต้องการนะครับเราก็จะใช้ เหล็กปลายแหลมแต่ว่าผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีความคมนะครับเวลาเจาะมันก็จะง่ายนะครับเราก็เจาะด้านทางโก่งนะครับด้านทางโก่งเจาะเข้าไปนะครับ เจาะตรงหัวนะครับผมห่างลงมาประมาณ2มิลนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเจาะได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็เจาะอีกด้านหนึ่งทางด้านท้ายนะครับ คือเจาะตรงทางด้านที่มันโก่งนะครับผม เจาะด้านที่ด้านมันโก่งนะครับ เพื่อเราจะได้ดัด เวลาดัดมันจะได้ไม่ติดกับ ตัวห่วงลวดนะครับ เราก็เจาะเข้าไปเลยนะครับ อลูมิเนียมมันก็จะเจาะง่ายนะผม มันก็ สะดวกสบายหน่อยนะครับ ใช้เหล็กปลายแหลมกรรไกรก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็เจาะหัวเจาะท้ายเสร็จแล้วเราก็มา มาร์กเจาะตรงกลางนะครับ นี่นะ เราเจาะตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลางนี่เราเจาะให้มันเป็นลักษณะรูที่มันใหญ่ขึ้นมาสักเล็กน้อยนะผม ใหญ่กว่ารูนั้นประมาณสัก 2-3 มิลนะครับ เพื่อเวลา ลวดที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะได้ไม่เบียด นะครับ เบียดแล้วเดี๋ยวมันจะไม่หมุนนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกรรไกรตัวใหญ่นะครับ เจาะคว้านเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการคว้านจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะผม จากนั้นเราก็จะใช้ไม้กระดานนะครับมาลอง ผมก็จะใช้เป็นเขียงนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นคีมปากแบน ไขควงปากแบนนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น คีมนะครับ คีมตอก เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นค้อนเนี่ยน้ำหนักมันเยอะ เดี๋ยวมันจะทำให้อลูมิเนียมเนี่ยทะลุได้นะผม ก็จะใช้เป็นคีมนะครับ ค่อยๆตอกไปนะครับ ตอกให้ตอกทางด้านหน้าโก่งนะครับ หน้าโก่ง ด้านในนะ แล้วก็ตอกทางด้านท้าย ไปหาตรงจุดรูนะครับ มาถึงตรงจุดกึ่งกลางที่เราเจาะเอาไว้นะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วเจาะจากรูตรงกลางขึ้นมาทางด้านหัวนะครับ ให้ถึงจุดรูมันพอดีนะครับ อย่าตอกให้มันแรงมากนะ มันจะทะลุนะครับ เพราะว่าอลูมิเนียมมันค่อนข้างที่จะบางนะ มันจะขาดได้นะผม หลังจากที่เราทำการตอกจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการพับนะครับ ตรงหัว พับตรงหัว แล้วก็พับตรงท้าย พับให้มันสลับด้านกันนะครับ ถ้าพับท้ายมาขวา ด้านบนก็ต้องพับไปซ้ายนะครับ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เล็งดูนะครับ ให้รูตรงกลางเนี่ยมันกว้างพอที่ลวดมันจะเข้าไปอยู่ได้นะครับ แล้วมันก็จะ ไม่เบียดนะครับ เนี่ยลองสังเกตแบบนี้นะครับ ถ้ามองเห็นทะลุรูตรงหัวเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ปกติ เราก็ลองเอาลวดนะครับ ใส่เข้าไปดูนะครับ ว่ามันยังขัดยัง แน่นอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันแน่นอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะทำการ คว้านเพิ่มนะครับ ให้รูตรงกลางมันใหญ่ขึ้นเพื่อที่มันจะได้ไม่เบียดนะครับ ก็จะใช้เป็นกรรไกรคว้านเพิ่มขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับ วิธีนี้ก็สะดวกสบายดีนะครับ เพราะว่าอลูมิเนียมมันบางนะครับผม แต่มันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เราก็ตอกดู จากนั้นเราก็เอาลวดมาทดสอบอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันสามารถใช้ได้ปกติหรือเปล่า เราก็หมุนดูนะครับ โอเค หลังจากเราหมุนได้แบบนี้นะครับ เราก็ทำการเอาเข็มกัดนะครับ มาใส่ได้เลย เอาลูกปัด หลังจากที่เราได้ลูกปัดมาแล้ว เราก็เอาลูกปัดมาใส่ได้เลยนะครับ ลูกปัดอันนี้ก็จะเป็นลูกปัดอลูมิเนียมนะครับ เขาเอาไว้ร้อยสร้อยนะครับ แต่ว่าลักษณะมันสวยดี ผมก็จะเอามาใส่เป็นลูกปัดใบพัดนี่แหละฮะ สวยดีนะครับ จากนั้นเราก็ทำการบิดลวดนะครับ บิดลวดเพื่อให้มันเป็นห่วงนะครับผม เพื่อที่จะเอาไปใส่กับห่วงแล้วก็ใส่กบยางได้นะครับ วิธีการบิดก็แล้วแต่เพื่อนๆนะนะครับ อยากจะพันเป็นลักษณะไหน ผมก็จะพันเป็นแบบปกติทั่วไปนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ตัดปลายเก็บเหลี่ยมเก็บอะไรให้เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ หลังจากเราทำการดัดลวดเก็บเหลี่ยมเก็บมุมเก็บอะไรเป็นที่ต้องการที่พอใจของเราเรียบร้อยแล้วก็หมุนเทสดูนะครับ จากนั้นเราก็บิดตรงเหลี่ยมโค้งๆนี้นะฮะ พับเป็นลักษณะ 45 องศานะครับ ประมาณนี้นะ ให้เป็น 45 องศาทั้งซ้ายและขวาให้มันเท่ากันนะครับ นี่นะ ดูนะครับ มันจะเป็นแบบ 45 องศานะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองหมุนเทสดูนะครับ ถ้ามันหมุนลื่นๆแล้วนะครับ เราก็ใส่กับกบยางแล้วก็เอาไปเทสกันได้เลยนะครับผม นี่ใบพัดตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า action จะไม่หนักเท่ากับตัวที่ผมทำครั้งที่แล้วนะครับ ตัวครั้งที่แล้วจะปั่นหนักกว่า ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะปั่นเบากว่านะครับผม แต่ดูจะแข็งแรงมาตรฐานกว่านะครับ
ดูนะครับ ใบพัด กบยางใบพัดนะฮะ กระป๋องโคก ดูนะ มาเป็นคลื่นเลย ไซส์ดี เรียบร้อยครับ